พี่มิวค่ะวันนี้วันดีๆอีกหนึ่งวันของเรา
ใช่ครับผมก็เป็นกิจกรรมประจำปีแล้วที่หลังจากช่วงวันเกิดครับก็จะมีการจัดเหมือนเป็น ทำบุญร่วมกันกับแฟนๆครับผมก็ปีนี้ก็จัดที่วัดกู้อีกเช่นเคยน่าจะไม่ได้แล้วหลายปีแล้วใช่
บรรยากาศนี้แฟนคลับเราเยอะกว่าทุกปีไหมคะ
ใช่น่ารักมากเลยก็แน่นๆเหมือนทุกปีเลยครับผมก็จะมีการแบบมี ร่วมกันบริจาคเป็นให้อาหารเป็น ชุมชนแถวนี้ด้วยครับ แล้วก็ถวายเงินให้วัดด้วย
วันนี้เตรียมมาจัดเต็มเลยไหมคะ
จัดเต็มมากๆ คือเมื่อวานต้องบอกว่ายอมใจด้วยทุกคนมากเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานก็คือเราจัดแฟนมีตไป2รอบ ก็กว่าจะเสร็จประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มเลยครับ แล้วก็แฟนๆก็ยังมาหนาแน่นมากๆ รวมทั้งทีมทุกๆคนด้วย ก็แบกสังขารกันมา
ถือว่าแฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
<laughs> ใช่เลยใช่เลยครับ ก็มีทั้งไทยและมีทั้งต่างชาติเลยครับผม
เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะพี่มิวสำหรับการ ร่วมทำบุญกับแฟนๆเนี่ย
โหยกี่ปีแล้วว่า 4-5 ปีได้แล้วนะครับก็ได้ทำบุญร่วมกันแบบนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันเหมือนเป็นการเปิด
ยาวนานเนาะ
เขาเรียกว่าความเป็นสิริมงคลสำหรับอายุขึ้นเลขใหม่ <laughs> ไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่บอกว่าขึ้นเลขใหม่
เป็นไงคะกับเลขใหม่เรามี
<laughs> ก็เป็น
วาง
lucky seven แล้วกันบวกกันได้เลข7
บอกแค่ตัวหลังได้ไหม
นะครับ
บอกแค่ตัวหลัง
ก็25ก็บวกกันได้เลข7เหมือนกัน
อุ้ยอายุยังน้อยเลยพี่มิว
<laughs> จริงอายุน้อยๆอยู่เลยนะ นี่มีน้องงูมาด้วย
<laughs> มันคืออะไรมันเกี่ยวอะไรกับงาน
เราไม่รู้ว่าเหมือนหลวงพ่อให้มาก็เลยถือมาด้วยใช่ครับก็ปีนี้ปีงูไงปีงูเล็ก
อ๋อรอ อ่า
หลวงพ่อวัดกู้ให้มา
อ่า
ก็เลยไม่รู้ถือก็เลยถือไปด้วย <laughs> ถือก็เลยถือไว้
อ่าอ่า เป็นอีกปีที่มีความพิเศษแค่ไหนคะกับแฟนๆมันเติบโตไปด้วยกันเนาะ
ครับผมก็สำหรับ ตัวแฟนมีตติ้งที่ผ่านมานะครับธีมมันจะเป็นธีมอาชีพก็เหมือนแฟนๆหลายๆคนก็จะแต่งธีมอาชีพมาเลยน่ารักมากๆมีแบบมีคนเลี้ยงจระเข้ มีเป็นตู้ ATM ก็มี มีน้องมอลลี่ก็มี มีสาวน้อยตกน้ำอะไรมาหมดเลยก็แฟนคลับจัดเต็มมากๆแล้วก็ ถัดมาอีกหนึ่งวันก็มาทำบุญด้วยกันใส่ชุดขาวกันหมดเลย ก็มีความแตกต่างกันดีครับผม <laughs> น่ารักมากๆปรับตัวไม่ถูกเหมือนกัน
เออ อย่าง
วันนี้แบบนอกจากทำบุญแล้วเรามีอะไรพิเศษร่วมกับแฟนคลับ
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีช่วงตอนเย็นครับผมก็จะมีกิจกรรมดินเนอร์ที่ทำร่วมกับแฟนๆก็ไปร้านหม่าล่าซุยต้าเสีย ก็บอกเลยว่าก็จัดเต็มให้แฟนๆเหมือนกันโต๊ะหนึ่งก็10,000เลยนะ ใช่โต๊ะละ10,000แล้วก็มี นี่แหละครับ
แต่ปีนี้ก็คือนี่ว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเนาะเพราะว่าเราให้เวลากับแฟนคลับเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ปีนี้รู้สึกว่ากิจกรรมแน่นๆมากกว่าเดิมก็รู้สึกว่าอยากใช้เวลาด้วยกันกับแฟนๆทั้งทีเพราะว่า อ่ะปีหนึ่งเหมือนแฟนๆต่างชาติด้วยทั้งในไทยด้วยที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลๆอะครับผมเขาก็จะบินมาสักทีหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เขาบินมาหาเราเนี่ยก็อยากจะมีกิจกรรมที่ทำกับเขามายาวๆเลยโหบางคนบินมาหลายชั่วโมงแบบเป็น20-30 ชั่วโมงเพื่อมาหาก็โอ้โหนับถือเขามากๆเลยนะ
ก็เลยอยากจะใช้ช่วงเวลานี้
ใช่เลยรู้สึกว่าอยากมีช่วงเวลาที่ได้ใช้ด้วยกันแบบเป็นหลายๆกิจกรรมต่อๆกันอย่างเงี้ยครับ
อยากย้อนถึง moment เมื่อวานสักนิดนึงค่ะ หลายๆคนบอกว่าโอ้โห หวานกว่านี้มันมีอีกไหมคะ
กับคนไหนดี <laughs> ก็อยากขอบคุณเขาเหมือนกันอยากขอบคุณตุลเหมือนกันครับผมที่เหมือน
โอ้ย
มาจอยทั้งสองรอบเลยแล้วระหว่างงานเนี่ยก็ไปช่วยขายกาแฟให้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวตัวคาเฟ่ที่ทำด้วยกันนะครับผมจะเปิดช่วงมีนานี้น่าจะประมาณ week ที่2ครับ We Are Young Cafe ที่โครงการ The Glass ครับผมบางนา
มีการ birthday กันปีนี้เขาให้อะไรเราคะพี่มิว
ก็มีให้ของนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยเอามาโชว์ทีหลังแล้วกัน
ว้าย
แล้วก็ไปดินเนอร์กันครับผมอาหารฝรั่งเศส
ถือว่า
อันนี้เล่า
อันนี้
ขิง
อันนี้ขิง <laughs> ไปทาน fine dine ฝรั่งเศสกัน
เออ
ถือว่าพิเศษกว่าทุกปีไหมครับ
<laughs> ก็ พิเศษกว่าทุกปีไหมก็ประมาณนั้นแล้วกันครับเพราะว่าเหมือนแต่ละปีเนี่ยเราก็จะเลือกร้านอาหารที่แตกต่างกันไปด้วยจะได้มีความแบบพิเศษสดใหม่ในทุกๆครั้งเลย
เราเลือกเอง
ร้านนี้เขาเลือกครับผมก็อย่างวันเกิดเขาเนี่ยผมก็จะเลือกถ้าวันเกิดผมเขาก็เป็นคนเลือกให้
แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาเลือกถูกใจเราไหม
ถูกใจเพราะว่า
ใจทุกอย่าง
ทำอะไรก็ถูกใจหมดแหละเออ
เออ
<laughs> เพราะว่าเหมือน ค่อนข้างแบบเปิดใจมากๆครับแต่ว่าต้องบอกว่าทุกอย่างที่เขาเลือกมาก็คือดีอยู่แล้วก็เลยไว้ใจมากๆเลย
เขาทำอะไรก็ดีหมดแหละ
อ่ะแน่นอนสิ <laughs> เอาแล้วชงเองเขินเอง
เฮ้ย
ชงเองตอบชงเองตอบเองเกิด
ชงเอง
เอออย่างวันนี้เขามาร่วมทำบุญด้วยไหมคะพี่มิว
เอง
วันนี้ไม่น่ามาครับเพราะเมื่อวานผมอาจจะให้เขาช่วยงานหนักไปหน่อยตอนนี้ก็เลยนอนสลบอยู่
เออ
เขาอาจจะมาหรือเปล่าแต่ไม่ได้บอกเรา
เดี๋ยว เสร็จแล้วกลับไปรับ ไม่น่ามาแล้วล่ะครับยังนอนไม่ตื่นอยู่แล้วตอนนี้
อันนี้ confirm
หรือว่าเมื่อวานเขาร้องไห้ไปเยอะ
<laughs> ใช่เขาอาจจะแบบเสียน้ำตาก็เลยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยกลับไปรับไปทานข้าว
เราไปพูดอะไรเขาเสียน้ำตา
ไม่รู้ซึ้งๆไปหน่อยมั้งคือผมพูดก็ร้องเขาพูดเองก็ยังร้อง <laughs> น่ารักดีครับ
วันหนึ่งเป็นซ้อมหรือเปล่าคะเป็น feel แบบซ้อมพูดขอบคุณ
ผมไม่
แขกเหรื่อในงานอะไรเงี้ย
อ๋อ
ขอบคุณแขก
ก็เหมือนซ้อมหลายรอบแล้วนะ
อ่า หรือก็พร้อมแล้ว
อันนี้ขิงหรือว่าขิงหรือเรา
อ่ะมีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะพี่มิว
ครับ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆเลยครับผมที่คอยติดตามกันมาหลายปีมากๆแล้วถ้าตั้งแต่ที่เข้าเริ่มมาทำงานในวงการตั้งแต่โอ้โหถ้าตั้งแต่ cast โฆษณาเลยอ่ะผมว่าผมทำมาน่าจะ16 ปีได้แล้วมั้ง ตั้งแต่18อ่ะ3 ปัจจุบัน34แล้วยอมรับเลย34แล้วก็ประมาณ16
แต่อายุเท่าไหร่
ปีได้แล้วครับผมก็มีแฟนๆหลายๆคนก็เวียนมาเวียนไปเวียนมาเวียนไปเข้ามาใหม่บ้างออกไปบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่เราได้เจอกันแล้วก็หลายๆคนก็ยังอยู่ณตรงนี้ครับผมก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ
หลังจากนี้ค่ะเรื่องผลงานบ้างพี่มิวผลงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลงานเพลงก็มีซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปเป็นซิงเกิลที่ขอตุลแต่งงานก็เพลงชื่อ Absent ครับผมก็ไปฟังกันได้แล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ๆที่จะถูกปล่อยมาเร็วๆนี้ด้วยก็จะเริ่มกลับมาทำอัลบั้ม2แล้วก็จะมีทั้งเพลงไทยเพลงสากลเลยครับผม แล้วก็ผลงานละคร ก็จะมีเรื่องรักสลับลายเล่นกับพี่ปุลุกฝนทิพย์เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นเลยครับผมก็จะมีความแบบ ทั้งดราม่าด้วยมีความโรแมนติกด้วยก็รอติดตามกันได้เลยแล้วก็มีซีรีส์ครับผมเรื่อง Home Room 29 ตัวประกันอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน ก็มี cast เยอะมากๆผมรับบทเป็นคุณครู
ไว้ตายแล้วนะคะสอนวิชาอะไรคะ
แล้วก็มีนักเรียน
สอนวิชาอะไรคะ
30 คนได้ในห้องก็มันมากๆเหมือนกันครับผมเร็วๆนี้แน่นอนน่าจะช่วงเดือนมีนาคม แล้วก็มีซีรีส์กับพี่อ๊อฟสุชาครับผมเป็น rom-com ชื่อ ถึงคุณภรรยาจากสามีสุดที่รัก อันนี้ก็จะมีความน่ารักกุ้งกิ้งแล้วก็จะได้เห็นพี่ออมในบทบาทใหม่ด้วยรวมทั้งผมก็จะเป็นตัวละครที่เท่ๆ cool ๆรอติดตามได้เลยครับผมแล้วก็จะมีหนังกับพี่อนันดาครับผมเป็นแนว horror ชื่อ Replace Me คิดว่าน่าจะได้ดูเร็วๆนี้เหมือนกันครับผมก็ฝากติดตามด้วยเป็นหนัง horror เรื่องแรกเลยจัดเต็มมากๆก็ได้พี่อนันดาเป็น คนที่เล่นด้วยกันแล้วก็เหมือนเป็นคุณครูผมด้วยแล้วก็มีพี่ขมก้องเกียรติ เป็นผู้กำกับก็มันมากๆแน่นอนครับผมเหลืออะไรอีกนะ
งานเยอะมาก
มิว โทษนะคะ
แน่น
เอาเวลาไหน
<laughs> อันนี้
โทษนะคะ
ไม่ อันนี้ก็ถ่ายเสร็จหมดแล้วถ่ายเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมก็จะ on air ในปีนี้แหละ
มีโปรเจกต์ที่เซอร์ไพรส์ที่ยังบอกไม่ได้ไหม
มีครับผมเดี๋ยวน่าจะได้เริ่มกลับมาถ่ายช่วงกลางปีแล้วครับ เพราะว่าเหมือนช่วงที่เพิ่งสึกมา ผมยังไม่ค่อยขึ้นก็เลย <laughs> รอผมงอกก่อน
อ๋อเราผม
<laughs> รอผมยาว
แล้วคิวปีนี้ยาว
ก็ยาวๆเหมือนกันครับผมก็ตั้งแต่ช่วงกลางปีไปก็น่าจะยาวๆเหมือนกัน แต่ยังรับได้อยู่นะครับ
อ๋อแต่ว่ายังมีช่องว่างยังรับได้
<laughs> ยังมีช่องว่างได้อยู่
มีอะไรที่อยากทำอีกไหมคะที่ยังไม่ได้ทำพี่มิว
ก็ผมว่าเรื่องงานแสดงครับผมยังมีอีกหลากหลายบทบาทที่ยังอยากรับแล้วก็ยังอยากลองเล่นเพราะว่าเหมือน character บางทีมันจะมีความใกล้เคียงกันแต่พอเปลี่ยนผู้กำกับหรือว่าเปลี่ยนโทนเรื่องมันก็จะทำให้ตัวหนังมันเป็นคนละแบบแล้วก็รู้สึกว่าอยากลองรับ ในหลากหลายรูปแบบมากๆครับผมรวมทั้งงานเพลงด้วย
เช่นรูปแบบไหน
อย่างเช่นรูปแบบไหนหรอหนังที่ คือช่วงปีเนี้ครับผมอยากจะเริ่มหันมาทางหนังแล้ว ก็จะมีคือด้วยความ ละครซีรีส์กับหนังเนี่ยวิธีการถ่ายทอดมันจะมีความหลากหลายแบบมากๆเพราะหนังมันจะมีต้องเล่าจบภายใน2ชั่วโมงความกระชับก็จะคนละแบบกับซีรีส์ที่มีเวลาในการเล่าหรือละครที่มีเวลาในการเล่านานมากๆอะไรเงี้ยครับผม ก็อยากลองเล่นดูครับ
ลองเล่นละครคุณธรรมดีไหม
ละครคุณธรรมเหรอ
นี่ละครคุณธรรมกำลังมา
เหมือนในชีวิตประจำวันเล่นตลอดเลย
ปีนี้แบบว่าได้วางแผนจะไปสวีทกันที่ต่างประเทศที่ไหนไหม
ก็มีครับผมเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์ก็อาจจะแวะๆไปเที่ยวนิดนึงแต่ว่าทำงานด้วยนะทำงานด้วยเที่ยวด้วยครับ
เป็นแบบมองไปที่ไหนครับแบบไป
อุ้ย spoil ได้ไหมเนี่ย
spoil ได้เขาให้บอกหรือยัง
เอาเขาไม่บอกแล้ว <laughs> ใครไม่บอก ก็ใช้เวลาเดินทางแบบเป็น10ชั่วโมงอยู่เหมือนกัน
ยุโรป
เฮ้ยทำไมรู้อะ <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวอาจจะบินไปยุโรปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปทำงานที่ยุโรปด้วยเฮ้ยพูดได้ไหมเนี่ย
นะ
เออไม่ได้ทำงานที่ยุโรปเอาใหม่เปลี่ยนใหม่ <laughs> ครับผมก็อาจจะมีไปทางมาต่างประเทศช่วงนั้นด้วยครับ
ก็ถือโอกาสนี้ไปแบบว่าเติมหวาน
เติมหวานถึงแม้ว่าจะเติมทุกวันอยู่แล้ว แต่ก็มีการแบบเติมแบบพิเศษหน่อย
อยู่ใกล้ๆนี่มดขึ้นขาแล้วอะ
ตอนนี้มดขึ้นไมค์แล้วนะ
<laughs> ปักอินซูลิน
อินซูลินเคล็ดลับการเติมความหวานขอบ้างได้ไหมคะเผื่อจะไปเติมบ้าง
เคล็ดลับ ครับ ขออินซูลินเหรอ
อะไรอะ
<laughs> ขอเคล็ดลับ
เติมยังไงคะเติมกันยังไง
ก็ <laughs> ช็อตก็คือผมรู้สึกว่าเคยไปเห็นผ่านๆครับผมมันจะเป็นกฎเลขสอง เหมือนประมาณว่าทุก2อาทิตย์เนี่ยเราควรจะมีการแบบไปดินเนอร์พิเศษกันทุก2เดือนก็จะควรจะไปแบบเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันหรือว่าทุก2ปีก็ควรไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันครับผม แต่ตอนนี้ก็ขยับทุก2ปีไปทุก2เดือน <laughs> 2เดือนไปเที่ยวต่างประเทศที อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นการหา moment พิเศษที่มีความแตกต่างจากการใช้ชีวิตประจำวันครับมันก็จะทำให้เหมือนเราได้เห็นมุมมองใหม่ๆของทั้งเขาและเราแล้วก็รวมถึงการใช้ชีวิตด้วยกันด้วยครับผม
มีบอกรักทุก2 ชั่วโมง
ทุก2 นาที
บอกรักทุก 2 ชั่วโมงเลขสอง
บอกรักทุก2นาทีเลย
เอ้ยบอกรักทุก2 นาทีเออ
ตายแล้ว
ตายละ
ว่างๆว่าลองถ่ายคลิปคุณธรรมบอกรักให้ดูหน่อยอยากเห็น
<laughs>
อยากเห็นหนึ่งวันหนึ่งวันของ
วิธีการบอกรักทุก2นาที
อันนี้ชื่อเกมใหม่ใช่ไหม
เนาะ
เออ
รอดูแล้วนะพูดแล้วมันอันนี้มันเป็นคลิปเด้อมัน
ทั้งวันไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ลองดูหนึ่งวันไงว่าเราจะบอกรักกันกี่ครั้ง
ถ่ายละครอยู่โดนพุ่งกับตี <laughs> โธ่
มากสุดกี่ครั้งคะวันหนึ่งในการบอกรัก
อุ้ยไม่เคยนับเลยแต่ว่า
ว้าย
ถ้ามีโอกาสได้อยู่ด้วยกันก็เยอะเยอะ นับไม่ถ้วน
พอหันหน้าเจอกันรักนะ
รักนะครับ
ว้าย หวานวันนี้ไม่มีแล้วค่ะโอเค เศร้าเลย
<laughs> เอาเป็นเศร้าเลยเหรอ
เศร้าเลย
ท้ายฝาก
คนโสดตายเลยค่ะ
แฟนๆอีกรอบ
ฝากแฟนๆนะครับฝากเรื่องอะไรดีนะ <laughs> ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆแล้วกันครับผมแล้วก็อยากจะฝากทุกผลงานเลยที่จะได้ติดตามในปีนี้ครับผมทั้ง part วงการบันเทิงด้วยแล้วก็ part ธุรกิจด้วยเพิ่มเติมก็จะมีตัว One Skin Labs ครับผมก็จะเป็นเซรั่มที่พัฒนากับทางทีมหมอเลยแล้วก็จะมีตัวคลินิก One Surgery ที่จะถูก ปล่อยในช่วงเมษายนนี้ก็ฝากแวะเวียนกันเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมแล้วก็มีคาเฟ่ชื่อ We Are Young Cafe ก็จะเป็นธีมคาเฟ่ที่ collab กับ part ศิลปินซึ่งศิลปินเนี่ยจะมาทั้งแนวการวาด CI หรือว่า ศิลปินหลากหลายรูปแบบก็แวะมาเจอได้เลยครับผมช่วงมีนาเหมือนกันที่โครงการ The Glass ครับแล้วก็จะมีอีกหลากหลายธุรกิจที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงปีนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โฆษณา
ร้อง
ก็